สวัสดีครับ ผมนายสันเพชรพิธีการรหัส สี่ เก้า อี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ ต่อไปเรามาดูทักษะการใช้สื่อการสอนนะครับ ความสำคัญของสื่ออุปกรณ์การสอนมีอะไรบ้างเราดูตามเลยนะครับ สื่อนะครับเป็นจุดรวมความสนใจนะครับนะครับ เพื่อความเป็นรูปธรรมกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความคิดมองเห็นภาพสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆ ที่จะเรียนเข้าใจง่ายสะดวกรวดเร็วจดจำเรื่องต่างๆ ได้นานนะครับ นี่คือความสำคัญของสื่อ ความมุ่งหมายของทักษะการใช้สื่อนะครับ ผู้สอนต้องมีความรู้ในการสอนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างแรกนะที่เราดูนะครับในกรอบสีเหลืองก็คือศึกษาเตรียมจัดทำใช้นะครับ ให้เหมาะสมกับบทเรียนระดับสติปัญญาของผู้เรียนและผู้เรียนสามารถศึกษาทำความรู้ได้นะครับ ความมุ่งหมายของทักษะการใช้สอนนะครับนะครับมาดูนะครับ ประโยชน์ที่จะเกิดกับผู้เรียนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในบทเรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างทั่วถึงนะครับ ผู้เรียนเกิดแนวคิดเข้าใจบทเรียนได้ง่ายถูกต้องรวดเร็ว ผู้เรียนเกิดทักษะในการหาความรู้ด้วยตนเองจากอุปกรณ์การเรียนนะครับ ห้านะครับ ผู้เรียนจดจำเรื่องราวต่างๆ และสิ่งต่างๆ ได้นาน แม่นยำและถูกต้องนี่สำคัญมากนะครับ เพิ่มพูนประสบการณ์เดิมของผู้เรียนและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนไปในทางที่ปรารถนาได้นะครับ หลักการใช้อุปกรณ์การสอนสามารถแบ่งได้สี่ขั้นตอนดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยการเลือก การเตรียม การใช้ การติดตามผลนะครับ อย่างแรกนะครับ การเลือกนะครับมีสี่อย่างก็คือ การใช้นำเข้าสู่บทเรียน การใช้ประกอบการสอน ใช้ขยายความรู้แล้วก็ใช้สรุปเนื้อหานะครับ การเตรียมนะครับ ความหมายหมายถึงอะไร การเตรียมหรือว่าการหาวัสดุอุปกรณ์นะครับ ให้เหมาะสมก่อนลงมือทดลองใช้นะครับ การใช้หรือการแสดงอุปกรณ์ในชั้นเรียนต้องนำอุปกรณ์ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนทั่วถึงนะครับ การติดตามผลเพื่อให้ทราบว่าผู้เรียนเนี่ยมีความรู้จากอุปกรณ์นั้นมากน้อยเพียงใดนะครับ เกณฑ์ทั่วไปสำหรับฝึกทักษะในการใช้อุปกรณ์การสอนนะครับ อย่างแรกเลยการเตรียมเลือกบทเรียนจัดทำอุปกรณ์นะครับสำรวจอุปกรณ์ทดลองใช้อุปกรณ์สำรวจและจัดเตรียมห้องเรียนนะครับ กับผมก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อะไร อ๋อ